ครับผมสิพาวงมาเบิ้งไอ้ รถไถลากอ้อยครับ ขึ้น ฝายน้ำล้นครับ ลงมาแล้วครับลงมาแล้วนี่เป็น40แรงครับ40แรงป่าชาติครับ จัดรอให้โดยอู่ช่างปิงโมดิฟายครับ นี่ครับวันนี้ก็ สันเติบครับ <laughs> ขึ้นมาไหวครับ พี่ครับ <laughs> จะได้นะ
โลสาม
โอ้มันซาโพด
โลสี่ดิ
เออ พุ่งขึ้นเลยตั้งขึ้นเลย ขึ้นซาไว้หรอกรถมันคันน้อย นี่ครับเล็กอะยาว4 เมตรครึ่งครับ อ๋อ โอ้ยมีสปริงอยู่ใส่โล3ไม่ยังเลย เรามีโล4ครับหนึ่งโล3ขึ้นมาไว้ครับ นี่โล4ครับมันต้องใส่ความเร็วจากไหนครับ นี่คือเทคนิคครับ ถ้าขึ้นโน้นมาไหว <laughs> โอเคครับ ของผมก็ขึ้นแบบสบายครับไม่มีปัญหาครับโน้นเท่านี้ครับ ผมเอ็มยู49เนาะ น้ำหนักโตมันหลายครับก็ จิ๊บๆครับโน้นทำนี่ แต่ว่าถือว่าสันเลยครับ แล้วมันก็ขึ้นได้ครับ <laughs> เดี๋ยวถามความรู้สึกครับเป็นไงครับทำหดป่ะครับ
ทำบทยาวเลยวะ
นี่ครับ ผมก็รักนี่หักแล้วนี่ ครับไปก็ต่อครับ นี่ครับทางก็ยากหน่อยครับทุกปล่อยไปถึงเขาครับ เพิ่งลงมาฮอดครับ ครับผม เดี๋ยวฝากไว้ ติดตามรับชมรับฟัง ช่องอูช่างปิงโมดิฟายนะครับ นี่ครับคลิปไร้สาระก็ถ่ายไปครับ ขอบคุณที่เข้ามา รับชมนะครับผม ได้ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ